ฟังเสียงหักเด้อค่ะ ปุ่นนะดังโปะโปะเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นกรอบดีแท้ๆเด้อนี่เพิ่นอวบอันดีค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ข่อยยายแอ๋วหัวเถิกกะ ได้ แวะมาเบิ่งผักเสี้ยนดงผักเสี้ยนที่ข่อยเคยเก็บเพิ่นลงคลิปปีกายนี่จ้าอยู่หม้องนี้ปีกายนี่เพิ่นต้นใหญ่ต้นอวบอันดี ดีพี่น้องเอ้ย บาดที่นี่มาเบิ่งปีนี้ดูค่ะนี่ ความอวบเพิ่นก็อวบอยู่เด้จ้าแต่ว่าเพิ่นแฮ่งอยากเป็นดอกนะคะพี่น้องเนี่ยแล้วเบิ่งดูค่ะนี่ นี่จ้าอวบอยู่ แต่แต่ว่าแฮ่งดอกขึ้นแล้วปีกายนี่เต็มเดินนี่ค่ะบัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดอัน อันเพิ่นมากวาดมา ตัดต้นไม้มาหยังให้มันแปลนนะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้เกิดหลายก็เลยอั่นเกิดตั้งแต่อยู่หม้องนี้เนี่ยอยู่หม้องข้างๆคลองเนี่ยจ้ะว่าบ่หลายก็เต็มอยู่ค่ะแม่นเบิดเด้อค่ะโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเขียวๆไปพุ่นน่ะแม่นเบิดเด้อค่ะแต่ปีกายนี่เต็มเดินนี่มีแต่ต้น ต้นสูงฮอดอันเอวข่อยสูงกว่าข่อยอีกก็มีแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่อวบๆ แต่ว่าข่อยสิเก็บอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นอวบแหมค่ะ ถึงมันสิเป็นดอกก็สร้างเถอะเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาเก็บผักเสี้ยนนำยายแอ๋วหัวเถิกกันเลยจ้าฟังเสียงหักเด้อค่ะ ปุ่นน่ะดังโปะโปะเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นกรอบดีแท้ๆเด้อนี่เพิ่นอวบอันดีค่ะพี่น้อง นี่จ้า ตามกระแสจักหน่อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิว่ามีแอวหัวเถิกเฉยจ้าคันบ่เก็บผักเสี้ยนก็ได้ ก็บ่แม่นหยังดอกจ้าพี่น้องก็บ่แม่นย้านเชยดอกข้อยก็ว่าไปซั่นล่ะที่จริงนี่ข้อยก็มักกินค่ะ ผักกันเนี่ย ผักเสี้ยนเนี่ยค่ะ ข้อยว่ามันคั้นส้มแซ่บกว่ากระเทียมป่าเด้อพี่น้องก็แล้วแต่ผู้มักดอกเนาะจ้าเว้าถึงก็ได้ค่ะ กระเทียมป่าเพิ่นสิกลิ่นแรงนั่นนะเรื่องของเรื่องนั่นโอ๊ยขี้นกบ่เอาดอกยอดนั่น หลายเลือกได้ค่ะพี่น้องข้อยสิไปเบิ่งอีกอยู่หม้องหนึ่ง ห่าเที่ยเพิ่นอวบอันแล้วเพิ่นบ่ทันได้ดอกบานนะคะพี่น้องข้อยอยากได้แบบนั้นน่ะอันนี้ดอกเพิ่นเริ่มสิบานแหน่แล้ว ที่จริงก็บ่มีปัญหาดอกแต่ว่าคือว่าล่ะเนาะค่ะมันหลายมันเลือกได้พี่น้อง โอ้ยงึดเจ้าของหลายพี่น้องเอ้ย ข้อยอ้อมหาอ้อมทีบหม้องที่ข้อยเคยพ้อผักเสี้ยนอวบๆงาม จั่งใด มีแต่แคะๆแก่นๆไปหมดข้อยสิบ่ได้กลับไปเอาอั่น อยู่หม้องอั่นที่ข้อยถ่ายลงคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปแล้วที่ข้อยบ่ได้เก็บซะบ่น้อนี่เนาะ เก็บต่อจ้ะพี่น้อง พี่น้องสำหรับผักเสี้ยนป่าฝรั่งนี่นะตามที่ข้อยเคยเก็บเคยกินเพิ่นนี่ข้อยเคยเอาลองเอาเพิ่นไปลวกเบิ่งข้อยกินบ่ได้เด้พี่น้องบ่แซ่บกินบ่ได้เลยค่ะไคแน่แต่คั้นส้มแต่คั้นส้มนี่แซ่บอีหลีพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยหาเรียกเอาอีหลีว่าเด้อนี่หาเรียกเอาหม้องที่ดอกบ่ทันได้บานก็จ่อยๆบ่อวบแหมค่ะบ่ได้น้ำเนาะฝนบ่ตกซี้แหล้วพี่น้องเรียกหลายอะได้กลับมาเก็บเอาจ่อยๆจ่อย <laughs> กับรถหาอ้อมทีปอ้อมแดนก็บ่พ้อยอดอวบ <laughs> บ่มีหม้องอวบแหมได้กลับคืนมาเอาหม้องเพิ่นจ่อยๆคือเก่าจมแล้วจมอีกแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องข้อยลืมเบิ่งอั่นกล้องข้อยยับกล้องยับโทรศัพท์ไว้หลายห่าพวกเจ้าวินหัวนำข้อยค่ะข้อยเพิ่งสิเปิดเบิ่งข้อยว่าเอ้าวินหัวเว้ยคนไทยก็ได้ <laughs> เพิ่นว่า เนี่ยพี่น้องข้อยเก็บเอาส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะกะต่าน้อยหนึ่งเดี๋ยวข้อยสิคั้นส้มให้เบิ่งนำเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย นี่จ้าพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนฝรั่งแม่ยายแอ๋วก็คั้นใส่ขวดโหลใส่ไหน้อยแม่ยายแอ๋วไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ยายแอ๋วก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ววิธีคั้นส้มผัก สไตล์แม่ยายแอ๋วหัวเถิกก็ได้จ้าเฮ็ดง่ายๆสบายๆ บัดนี้ก็ยายแอ๋วก็สิเอาไปเก็บไว้ในห้องมืด ในตู้มืด อุณหภูมิปกติธรรมดานี่แหละค่ะก็สิท่าประมาณ อาทิตย์หนึ่งพุ่นล่ะ ปกติยายแอ๋วเฮ็ดส้มผักนี่สิใช้เวลาโดนอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าถ้าอยู่เมืองไทยเฮาก็บ่โดนดอกก็บ่ฮู้ว่าเป็นนำอิหยังเด้อจ้า แต่ก็ได้กินบ่ได้เน่าบ่ได้ถิ่มบ่ได้เสียจักเที่ย จั่งใดยายแอ๋วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่พากันมาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยายแอ๋วช่องน้อยๆหัวเถิกๆตลอดมาขอให้พากันอยู่ดีมีสุขโชคดีสุขภาพดีอยู่ดีมีแรงแข็งแรงตลอดปีตลอดไปสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกับแม่ยายแอ๋วหัวเถิกได้อีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ก่อนเด้อค่ะโชคดีจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ